อ่ากินแล้วก็ขี้ให้เป็น อืม ไอ้นี่เข้ามาหาพี่กบก่อนเลย อ่าเพื่อนฉี่แล้วไม่กลบ ฉันกลบให้เอง หมีเก่งมากเลยลูก อ่ามันไม่มันไม่กลบใช่ไหมลูกหนูกลบให้มันเลย ทำให้มันเลย หนูทำให้มันเลย หน้ามึงเคร่งเครียดมากเลยหมี อืมอืมแม่ไม่กวนละแม่ไม่กวนเอาแม่ไม่กวน แม่ไม่กวน หนูฉี่ไปเลยลูก ไม่กวนลูกไม่กวนหนูฉี่เลย เก่งมากลูกเก่งมาก ฮะหมีเก่งมากลูก อืม
โอ๊ยทำไมหน้าตาแบบนี้อะ